นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องหัวใจซาตานตอนที่17ไม่จริงหรอกคุณกิ่งแก้วจะรู้ได้ยังไง คุณัญญาเผลอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วโหย แต่ฤทธิรณยังคงทำท่าเหมือนเดิม ก็เพราะเงินก้อนนั้นหล่อนไม่ได้มันมายังไงล่ะ มันก็เลยทำทุกอย่างให้ลูกมันได้ ที่รักคุณกำลังตกอยู่ในอันตรายรู้ตัวบ้างหรือเปล่า เขาพูดออกมาอย่างเหลืออด เพราะเขาน่ะรู้อะไรมากกว่าเธออีกเยอะ และถ้าเขาไม่รีบกลับมา ทุกอย่างอาจไม่เป็นอย่างนี้ อันตราย คุณพูดถึงเรื่องอะไรคะ ฮะ อย่าทำเป็นแกล้งโง่สิจ๊ะที่รัก เขายิ้มมุมปาก ขยับเข้ามาใกล้ใบหน้างดงามที่กำลังซีดลงเรื่อยๆนางแม่มดนั่นน่ะ มันมีหลากหลายวิธีที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างของคุณมาเป็นของของลูกชายของมัน แต่สิ่งเดียวที่นางแม่มดคนนั้นไม่รู้ก็คือ คุณดันรู้ความลับของไอ้ลูกแงนั่นยังไงล่ะ เธอขนลุกพรึบ นึกถึงความหลังที่ผ่านมา ไม่อยากจะเชื่อเลย เขารู้อยู่แล้วคุณกิ่งแก้วไม่รู้ว่าฉันจะไม่จดทะเบียนสมรสกับพี่ปกรณ์ เขาปิดปากพลางกลอกตา ดูเหมือนคุณจะฉลาดขึ้นแล้ว และนี่แหละที่ผมพยายามเอาตัวคุณออกมาซะก่อน ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เธอเผลอกลืนน้ำลายดังเอื้อก นึกถึงเขาที่บอกว่า ผมช่วยคุณต่างหากล่ะเธอยังรู้น้อยกว่าเขา ทั้งที่เธอติดตั้งกล้องวงจรปิดและเครื่องบันทึกเสียงในห้องของคุณกิ่งแก้ว แต่ตลอดมาเธอกลับได้อะไรมาไม่มากเท่าไหร่ แต่เธอไม่เคยบอกใครเลยว่าเธอกำลังมองหาหลักฐานอะไรอยู่ แต่ถ้าฤทธิรณพูดอย่างนี้มันก็อาจแสดงว่าหากเธอขอความช่วยเหลือจากเขา เขาก็อาจจะช่วยเธอได้อย่างนั้นใช่หรือไม่ เดาว่าคุณรู้มากกว่าฉัน แล้วเรื่องของพี่ปกรณ์ เขายักไหล่ ผมรู้เท่ากับคุณหมอนั่นมีลูกเล็ก แล้วเขาก็กลับบ้านตรงเวลาเสมอ นอกจากจะออกงานบ้างตามประสารองผู้จัดการ ฟังเขาพูดแล้วก็โล่งอก เพราะ เรื่องนั้นเธอก็รู้เท่ากับเขาจริงๆ แต่ความจริงยังไม่ได้ถูกเปิดเผย มันก็แค่เป็นความสงสัย เธอพูดออกมาบ้าง สบตากับเขาอย่างอยากรู้ และเขาก็พยักหน้ารับ นางแม่มดยังปิดบังอะไรเราอยู่อีกตั้งมากมาย ข้อนี้เธอเห็นดีด้วย ทีแรกเธอก็ไม่ได้อยากจะเชื่อแต่เธอก็รู้ดีแก่ใจ จึงไม่ไว้ใจใครมากนัก ยิ่งกับคนที่ อยู่ๆเข้ามาตีสนิทกับเธอ เธอก็ยิ่งต้องระมัดระวังตัวให้มากๆ จนกลายเป็นว่าพอมองไปรอบๆตัว ก็เหมือนไม่มีใครทั้งที่ความเป็นจริงเธอเหงาและเปล่าเปลี่ยว เพราะไม่กล้ามีเพื่อนหรือแม้แต่ญาติ เพราะไม่รู้ว่า ในคำว่ามิตรนั้น มันจะมาพร้อมปืนที่ซ่อนอยู่ด้านหลังหรือไม่ แต่ในที่สุดเธอค่อยๆพูดเรื่องของเธอให้เขาฟัง อดีตที่เคยผ่านมาของเธอ ท่ามกลางบรรยากาศของพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดิน บรรยากาศที่จะตราตรึงทั้งเขาและเธอไว้ ตลอดมาเธอปิดบังซ่อนมันเอาไว้ตั้งใจจะคลี่คลายปมด้วยตัวเอง กระทั่งชายที่แสนร้าย ซาตานที่แสนเย่อหยิ่งคนนี้เดินเข้ามาในชีวิต ช่วยเปลี่ยนเรื่องที่ดูยากให้ง่ายขึ้น ความคิดของเขา ไม่เลวเลยเมื่อเขายอมบอกแผนของเขาที่ทำมาไว้ ตั้งแต่แรก รอดักให้คนที่เข้าขั้นวิกฤตยอมเปิดเผยตัวตน แม้ไม่รู้ว่าจะมีวันนั้นหรือไม่ ใกล้จะ2 ทุ่มแล้ว เธอมองไปรอบๆอย่างงุนงง ไม่รู้เลยว่า การที่ได้คุยกับเขา จะลืมเวลา จนมืดถึงขนาดนี้ น้ำค้างลงแล้ว ผมไม่อยากให้คุณป่วยอีกรอบ เดี๋ยวผมสั่งพิซซ่ามากินกันก็แล้วกัน เธอพยักหน้าเห็นด้วย เขาโทรสั่งแบบเดลิเวอรี่ เธอจึงกระเพกเข้าบ้านโดยไม่รอให้เขาอุ้มเหมือนครั้งแรก แต่เขาก็ยังเต็มใจ ตามมาบริการอย่างดี คุณัญญาขมวดคิ้วนิดๆ นี่เธอคิดไปเองหรือเปล่า ว่าเขาต้องการจะทรีตเธอเกินความจำเป็นไปหรือไม่ แต่เขาก็บอกเองว่าเขาสนใจเธอ เขาต้องการเธอคงไม่มีอย่างอื่น มากไปกว่านี้หรอก นอกจากอยากจะมีเซ็กกับเธอเท่านั้น เขาวางเธอลงที่โต๊ะอาหาร และเทน้ำผลไม้รวมแบบกล่องให้กับเธอ ก่อนจะคว้ายาทาแก้ช้ำที่หน้าผากให้เธอ คุณไม่ควรทำแบบนั้น เขาทำเสียงตำหนิ ก็คุณจะข่มขืนฉันนี่ เขาถอนใจออกมาอย่างเซ็งๆ ก็ผมอยากอึบคุณ ผมผิดตรงไหน ตรงที่ฉันไม่ยอม นี่คุณจะหยุดหยาบคายสักนาทีได้ไหม เขาหัวเราะเบาๆ เธอจึงหน้างอแต่ยังอุตส่าห์ดึงยาหลอดนั้นเอามาทาให้เขาด้วย เพราะมันก็เขียวอมม่วงไม่ต่างจากหน้าผากของเธอเท่าไหร่ ดวงตาสีอำพันจ้องมือและจ้องใบหน้าเรียวใสที่ซับสีชมพูระเรื่อ เธอน่าประทับใจอย่างที่เขารู้สึกได้จริงๆ เขาเฝ้าดูเธอมานานมาก นานจนติดบ่วงห้วงเสน่หา ไม่รู้ด้วยซ้ำตอนที่โผล่ไปทุกที่ที่เธอไปตามราวีเธอเหมือนซาตานโรคจิต จนเธอเข้าใจผิดไปหมดและต่อว่าว่าเขาเป็นซาตานหื่น เธอทำให้คนที่เคยเย็นชาอย่างเขามีหัวใจขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ มือเรียวปิดฝาหลอดยาที่อยู่ในมือ แต่มือนั้นกลับถูกเขาดึงเอาไว้เสียก่อน คุณัญญาหันมามองเขา นิ้วหน้านิดๆอย่างสงสัยว่าเขาทำแบบนี้ทำไม และแล้วเธอก็ได้คำตอบ เมื่อเขาบรรจงก้มลงประทับจุมพิตนุ่มบนข้อนิ้วของเธอทีละข้อ มันบางเบา ทว่าวาบหวิวทุกสัมผัสจนขนอ่อนๆลุกพรึบ ให้ตายเถอะแค่จูบนั่น มันยังให้ความรู้สึกที่ดีขนาดนี้เลยเชียวหรอ เพิ่งเมื่อวานนี้เองที่เธอต่อต้านเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย แต่วันนี้สถานการณ์ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไป เดี๋ยวแก้มนวลสายแดงระเรื่อ เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นสบตาเธอ กวางน้อยระวังภัย สบตาสีอำพันนั้นอย่างงวยงงระคนค้นหา เขาแค่อยากสนุกเหมือนผู้ชายทั่วๆไป ที่คอยวอนเสน่ห์เท่านั้นใช่ไหม เพราะเขาก็ไม่ได้พูดถึงความสัมพันธ์ทางหัวใจออกมาให้เธอรู้นี่นา คำถามที่เกิดขึ้นทำให้เธอยังคงค้นหาคำตอบจากดวงตาคู่นั้น มือหนาประคองแก้มนุ่มจนเธอเผลอกระพริบตา ความไม่แน่ใจทำให้เธอเผลอกัดริมฝีปาก ดวงตากลมกริบจึงเปลี่ยนเป้าหมาย เขาสนใจริมฝีปากอวบอิ่มที่เขาเคยได้ลิ้มลอง และรู้ว่ามันหวานแค่ไหน และเธอไม่ทันได้ตั้งตัวด้วยซ้ำ เมื่อจู่ๆเขาก็ขยับเข้ามาเพื่อประทุ ประทับจุมพิตบนริมฝีปากนุ่มหวาน ตามหาความฉ่ำชื้นที่เขาชอบมาตั้งแต่ได้จุมพิตแรกที่ห้องของเขา มันช่างประทับใจจนมาถึงตอนนี้ ที่เขาอยากจะพันธนาการเธอไว้กับเขา ไม่อยากให้เธอเป็นของใคร ไม่อยากให้เธอไปไหนไกลห่างสายตา คุณัญญา เธอต้องเป็นของฉันเท่านั้น ห้ามเผลอเอาใจไปให้คนอื่น ทุกอย่างของเธอจะต้องเป็นของฉันทั้งหมด ทั้งตัว ทั้งหัวใจแม้แต่วิญญาณ และเธอ เอาฉันไปได้เลย หัวใจของฉัน พร้อมจะมอบให้เธอแล้ว จบแล้วนะคะ หัวใจซาตานตอนที่ 17 ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ตาลงนิยายประมาณนี้ละค่ะ วันละ2ตอนเนาะ ถ้าไม่ว่างก็จะแจ้งไว้ล่วงหน้าในชุมชนนะคะ เพราะว่าตาก็ไม่ได้ว่างทุกวันเนาะช่วงนี้ ก็ขอย้ำเรื่องเดิมนะคะ เรื่องผู้สนับสนุนเนาะ เพราะว่าคุณก็ฟังฟรีเนาะ ตาก็รบกวนค่ะ รบกวนช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาบ้างนะคะ ตาจะได้มีรายได้เนาะ เพราะว่าทุกวันนี้ตาไม่มีเงินเดือนนะคะ ก็หวังกับ YouTube นี่แหละ แม้จะได้น้อยไม่เท่าช่องใหญ่นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่แค่เสียค่าเน็ตเข้ามาฟังนิยายฟรีจากตานะคะ ก็ช่วยตาบ้างก็แล้วกัน ตาจะได้มีเงินเดือนนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ